สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาสาธิต ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แล้วผสมน้ำซอสให้ดูนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี เส้นไวๆนะคะ ครึ่งห่อนะคะ แล้วก็มีเลือดนะคะ หนึ่งก้อนเล็กนะคะ แล้วก็มี กึ๋นไก่นะคะ แล้วก็ตับไก่นะคะ แล้วก็หัวใจนะคะ500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผักชีนะคะ2ต้นหั่นเป็นคำนะคะ แล้วก็มี ผักบุ้งนะคะ500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มี ผงรสดีนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้จะทำน้ำซอสนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำหวานนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ทำน้ำซอสนะคะ ทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ วิธีผสมน้ำซอสนะคะ น้ำซอสก็จะมี ใส่ ซีอิ๊วดำลงไปเลยนะคะ ผสมน้ำซอสนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่รสดีลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ใส่ทรายแดงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ อันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ผสมไปให้เข้ากันนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไป ทำผสมในก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ลวกเส้นแล้วก็ลวกผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวครัวไทยลวก ผักบุ้งก่อนนะคะ ลวกไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแช่น้ำเย็นนะคะ ลวกผักบุ้งก่อนนะคะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ตอนนี้ดีครัวไทยใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำ500 มิลลิกรัมนะคะลวกนะคะ อันนี้ลวก ผักบุ้งให้สุกสักแป๊บก็สุกแล้วนะคะ พอสะดุ้งนะคะ ลวกผักบุ้งนะคะ ใครๆก็ลวกเป็นนะคะผักบุ้งนะคะ อันนี้ลวกผักบุ้งลักษณะอย่างนี้นะคะดูนะคะ อันนี้ผักบุ้งนะคะลวกลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะผักบุ้งนะคะ จะฟันนิดนึงนะคะ ลวกผักบุ้งเสร็จแล้วก็ ตักขึ้นใส่น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวลองไว้ผสมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลวกเส้นนะคะลวกเส้นไวๆนะคะ อันนี้ผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ลวกเส้นไวๆไวๆเลยค่ะอันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะครัวไทยทำที่มีในบ้านนะคะพอดีครัวไทยมีกึ๋นหัวใจแล้วก็เลือดนะคะ อันนี้ก็ลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นให้สุกนะคะ อันนี้ก็พักไว้นะคะเสร็จแล้วก็พักไว้นะคะเดี๋ยวผสมนะคะ ผักบุ้งเดี๋ยว ผักบุ้งก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวลวกเส้นเสร็จก็ เตรียมเอาไปคลุกเลยนะคะ อันนี้ครัวไทยก็ใช้แค่ครึ่งห่อนะคะของไวๆนะคะ อันนี้ผสมหมดแล้วนะคะ ผสมหมดแล้วเดี๋ยวก็เตรียมหั่นนะคะ ลวกเส้นเสร็จค่ะ อันนี้ลวกเส้นใช้ได้แล้วนะคะตักขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นนะคะเส้นก็แช่น้ำเย็นนะคะเดี๋ยวเอาไปคลุกนะคะ คลุกกับน้ำซอสที่ครัวไทยบอกนะคะทำง่ายๆนะคะ ครัวไทยใช้มือนิดนึงนะคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวเอาไปผสมเลยค่ะ เดี๋ยวคลุกเลยนะคะ ครัวไทยใช้มือนิดนึงอันนี้เทน้ำลงไป แล้วเดี๋ยวคลุกนะคะ คลุกในชามอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็คลุกเลยค่ะ คลุกเส้นนะคะ ใช้น้ำซอสอันนี้คลุกเลยค่ะ ที่เราผสมไว้นะคะ ที่ครัวไทยบอกนะคะผสมไว้ค่ะ คลุกเลยค่ะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ น้ำตาลละลายก็คลุกกับ ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้มันปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ชามค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานให้สวยงามนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยคลุกเสร็จแล้วนะคะ คลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ อันนี้คือคลุกนะคะ เดี๋ยวครัวไทยให้ดูนะคะ คลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ ราดด้วย ที่เราลวก หัวใจตับเลือดกลืนไว้นะคะ อันนี้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคลุกเสร็จแล้วนะคะคลุกน้ำซอสเสร็จแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่จานนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่จานนะคะ อันนี้ครัวไทยทำง่ายๆสำหรับมีของในบ้านนะคะ แล้วก็ใส่กึ๋นไก่นะคะ แล้วก็หัวใจแล้วก็เลือดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตับด้วยนะคะ อันนี้ครัวไทย นึ่งไว้แล้วนะคะ ครัวไทยเอาที่บ้านมีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ โรยด้วยกระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ จะมีรสชาติหอมนะคะ คลุกกระเทียมเจียวไปด้วยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีนะคะครัวไทยไม่มีต้นหอมก็ใส่ผักชีอย่างเดียวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ วิธีทำก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยใส่จานสวยงามนะคะ ใส่กับ น่าทานมากเลยค่ะ เอาที่มีในบ้านนะคะอันนี้นะคะ วิธีทุบคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งเสร็จแล้วนะคะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งทานที่บ้านนะคะ น่าทานมากเลยนะใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ วิธีคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นหมี่นะคะ ใส่เครื่องในนะคะ ใส่ตับ ใส่หัวใจแล้วก็ใส่เลือดแล้วก็ใส่กึ๋นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยได้ทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง วิธีคลุกซอสนะคะ กับเครื่องในไก่ ตับไก่ เลือดไก่แล้วก็กึ๋น นะคะน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เส้น วิธีคลุก ก๋วยเตี๋ยวแห้งซอสนะคะ วิธี ผสม ซอสนะคะ ที่คลุก ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะน่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จัดจานให้สวยงามเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะน่าทานมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ น้ำซอสซุปคลุกก๋วยเตี๋ยวแห้งเสร็จแล้วนะคะ เครื่องในไก่แล้วก็ เส้นหมี่นะคะ ขอให้FC เพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ FC ในช่องและ FC ประเทศไทยและ FC ทั่วโลก ให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ